สวัสดีอาจารย์ที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้กลุ่มของกระผมจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง Development of Denial of Service Attack Detection System Using Machine Learning Classification ครับ หรือการพัฒนาระบบตรวจจับเครือข่ายที่เป็นการโจมตีรูปแบบปฏิเสธการให้บริการ จากการแยกประเภทของเครือข่ายด้วยปัญญาประดิษฐ์ครับ อาจารย์ที่ปรึกษาผู้ช่วยศาสตราจารย์อัครินทร์คุณกิติ และกระผมนายวรวัฒน์คำนง
กับผมนายคณิตดีผลงาม
หัวข้อที่จะมีการนำเสนอในวันนี้นะครับ คือ 1. Introduction 2. System Analysis and Design 3. Demonstration and Result และ 4. Conclusion ครับ หัวข้อที่ 1 Introduction ที่มาและความสำคัญของโครงงานนี้ ในปัจจุบันการโจมตีทางเครือข่ายนั้นมีมากมายหลายรูปแบบและมีความซับซ้อนมากขึ้น โดยรูปแบบการโจมตีที่ได้รับความนิยมและเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งคือ การโจมตีรูปแบบ DDoS ซึ่งการโจมตีรูปแบบนี้จะทำให้เซิร์ฟเวอร์นั้นทำงานได้ช้าหรือไม่สามารถให้บริการได้ และอาจทำให้มีผลเสียอื่นๆตามมาได้อีกมากมาย เนื่องจากเซิร์ฟเวอร์ไม่สามารถให้บริการได้ จึงทำให้การมีการป้องกันการโจมตีนั้นเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อให้ระบบของเราปลอดภัย ซึ่งการป้องกันนั้นมีได้หลายวิธี และหนึ่งในวิธีการป้องกันที่ดีคือการตรวจจับ traffic ที่เป็นการโจมตีก่อนที่ traffic นั้นจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อระบบของเรา จึงเป็นที่มาของโครงงานนี้ เราสนใจที่จะพัฒนาระบบตรวจจับและป้องกัน DDoS Attack เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในวิธีการป้องกันรูปแบบ DDoS โดยเราจะใช้ Machine Learning เข้ามาช่วยในการตรวจจับการโจมตี เพื่อให้การตรวจจับนั้นมีความแม่นยำและมีประสิทธิภาพ หลังจากที่เราทราบที่มาของโครงงานนี้แล้ว เรามาทำความรู้จักกับ DDoS ว่าคืออะไรและส่งผลเสียอย่างไรครับ DDoS หรือ Distributed Denial of Service คือการโจมตีทางไซเบอร์รูปแบบหนึ่ง โดยมีรูปแบบการโจมตีคือแฮกเกอร์จะทำการส่ง traffic หรือคำขอเข้าถึงข้อมูลจากหลาย ๆ ที่ ไปยังเซิร์ฟเวอร์ที่ต้องการโจมตีพร้อม ๆ กันทำให้เซิร์ฟเวอร์นั้นมีปริมาณ traffic มากเกินกว่าที่เซิร์ฟเวอร์จะรองรับได้ ส่งผลให้เซิร์ฟเวอร์นั้นทำงานได้ช้า จนกระทั่งเซิร์ฟเวอร์ไม่สามารถใช้งานได้ หรือไม่สามารถให้บริการได้ครับ โดยเมื่อถูกโจมตีด้วย DDoS Attack แล้ว จะส่งผลให้เซิร์ฟเวอร์นั้นไม่สามารถให้บริการได้ตามปกติ จนกว่าจะแก้ไขหรือป้องกันการถูกการโจมตีด้วย DDoS ได้ ซึ่งผลที่ตามมาหลังจากเซิร์ฟเวอร์ไม่สามารถให้บริการได้ หรือเกิดการ downtime เกิดขึ้นก็คือ จะส่งผลเสียต่อความน่าเชื่อถือ และชื่อเสียงขององค์กรลดลง เพราะไม่สามารถทำให้ผู้ใช้ใช้บริการเซิร์ฟเวอร์ได้ตามปกติ อาจทำให้ผู้ใช้ไม่ไว้ใจหรือไม่พอใจในองค์กร และหันไปใช้บริการขององค์กรอื่นแทน และผลเสียที่ตามต่อมาคือ รายได้ขององค์กรจะลดลงไปด้วย โดยยิ่งมีระยะเวลาในการ downtime นานเท่าไหร่ มูลค่าความเสียหายก็จะมากขึ้นเท่านั้นครับ วัตถุประสงค์ของโครงงานนี้ 1. เพื่อศึกษาและพัฒนาโมเดล Machine Learning ให้มีความสามารถในการจำแนกระหว่าง traffic ปกติ และ traffic ที่เป็นการโจมตีได้อย่างแม่นยำ 2. พัฒนาระบบที่สามารถตรวจจับและแจ้งเตือน traffic ที่เป็นการโจมตีได้จากโมเดล Machine Learning ขอบเขตของงาน 1. ศึกษาและวิจัยการทำ Machine Learning ในรูปแบบ Supervised ประเภท Classification เพื่อใช้ในการจำแนกประเภทเครือข่ายที่เป็น traffic ปกติ กับ traffic ที่เป็นการโจมตี 2. เลือกใช้อัลกอริทึมที่เหมาะสมกับระบบในการจำแนกประเภทเครือข่าย และทำการฝึกฝนโมเดลที่สร้างขึ้น โดยการให้เรียนรู้ traffic ประเภทต่างๆ 3. พัฒนาได้ระบบตรวจจับที่มีการนำ Machine Learning มาช่วยในการตรวจจับ traffic ที่เป็นการโจมตี ต่อมานะครับ เทคโนโลยีที่ใช้ในการพัฒนา 1. Scikit-learn เป็น Open Source ที่เป็นแหล่งรวบรวมไลบรารีและอัลกอริทึมที่เกี่ยวข้องกับ Machine Learning ที่สามารถช่วยในการพัฒนาโมเดล Machine Learning ของระบบนี้ 2. Python เป็นภาษา programming ที่ใช้ในการพัฒนาครั้งนี้ครับ 3. Mininet คือ Network Emulator ซึ่งจะทำการจำลองการสร้างเครือข่าย Network ที่มี Switch Host Controller และ Link ที่จะทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ ที่เราสร้างขึ้นมา 4. Ryu Controller ทำหน้าที่เป็น controller ในระบบ โดยจะเชื่อมต่อกับ Switch OpenFlow ของระบบ และในระบบนี้ใช้ในการสร้างฟังก์ชันการตรวจจับ traffic โดยใช้ภาษา Python ครับ 5. Line Notify คือบริการที่ LINE ให้ส่งข้อความหรือแจ้งเตือนอัตโนมัติ ทั้งในการส่งเข้าผ่านกลุ่มแชทหรือบัญชีส่วนตัว ผ่าน API ของ LINE โดยตรง โดยเราจะใช้ LINE เป็นส่วนหนึ่งในฟังก์ชันการแจ้งเตือนของระบบครั้งนี้ 6. Gmail บริการฟรีอีเมล เป็นบริการที่พัฒนาโดย Google ผู้ใช้สามารถเข้าถึง Gmail บนเว็บ หรือใช้โปรแกรมของบุคคลที่ 3 โดยเราจะใช้ Gmail ในส่วนของฟังก์ชันการแจ้งเตือน โดยเราจะแจ้งเตือนไปยัง Gmail เมื่อระบบถูกตรวจพบการโจมตีครับ System Requirement นะครับ หรือความต้องการของระบบครับ ก็ในการพัฒนาครั้งนี้นะครับ เราได้ทำการกำหนด requirement ของระบบนะครับ ว่าอยากให้ทำงานได้อย่างไรบ้างดังนี้นะครับ คือ 1. ระบบต้องสามารถตรวจจับ traffic ที่เป็นการโจมตีได้ครับ 2. เมื่อระบบตรวจจับเจอการโจมตีแล้ว ควรมีการแจ้งเตือนไปยังผู้ดูแลด้วยช่องทางต่างๆ ครับ เช่น อีเมล LINE หรือ SMS ครับ และ 3 นะครับ ระบบเมื่อตรวจจับเจอการโจมตีแล้ว ควรมีวิธีการบรรเทาหรือป้องกันการโจมตีหลังจากที่ตรวจจับเจอการโจมตีครับ
ต่อมามาอยู่ในส่วนของการออกแบบระบบและการวิเคราะห์ระบบกันครับ ระบบของเรามี 2 ส่วนใหญ่ ๆ ด้วยกัน ก็คือ 1. OpenFlow Switch 2. Ryu Controller ตัวแอปพลิเคชันของเราจะรันอยู่บน Ryu Controller นะครับ โดย OpenFlow Switch กับ Ryu Controller จะคุยกันผ่าน OpenFlow Protocol ต่อมาเข้ามาดูในตัวระบบของเรานะครับ ระบบของเรามีการทำงาน 4 ฟังก์ชันด้วยกันนะครับ 1. คือการเก็บข้อมูล 2 คือการตรวจจับ 3 คือการแจ้งเตือน และ 4 คือการป้องกันนะครับ ฟังก์ชันแรกการเก็บข้อมูล โดย Input ของฟังก์ชันนี้จะเป็นตัว flow table ส่วน Output ของฟังก์ชันนี้จะเป็นไฟล์ resource.csv ที่เป็นข้อมูลที่ใช้ในการเทรนโมเดลต่อไปครับ ข้อมูลที่เราจะนำมาใช้ก็คือตัว flow table และ flow table นั้นได้มายังไง การได้มาของ flow table ตัว Rails Controller จะส่ง OpenFlow Static Request ไปที่ OpenFlow Switch OpenFlow Switch ก็จะตอบด้วย OpenFlow Static Reply ก็คือ flow table นั่นเอง นี่ก็คือตัวอย่างของข้อมูลใน flow table ที่ตัว Switch ตอบกลับมา ข้อมูลที่สำคัญที่ใช้ก็จะเป็นจำนวนแพ็กเกจจำนวนไบต์ IP source IP destination ระบบนะครับจะทำการดึงข้อมูลจาก flow table มานะครับ ไปสร้างฟีเจอร์นะครับ เหมือนเป็นการ pre-processing ข้อมูล และนำข้อมูลไปบันทึกลงบนไฟล์ .csv นะครับ โดยเราจะดึงข้อมูลจาก flow table ทุกๆ 5 วินาทีนะครับ จาก flow นะครับ เราจะทำการดึงข้อมูลจาก flow table นะครับ จากนั้นมาทำการแยกฟีเจอร์นะครับ ว่าเป็น normal traffic หรือเป็น DDoS traffic นะครับ แล้วก็ไปบันทึกลงบนไฟล์ .csv ครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของข้อมูลในไฟล์ .csv นะครับ หรือก็เป็น output ของระบบเก็บข้อมูลนะครับ โดยจะมี 5 ช่องด้วยกันนะครับ ก็คือเป็น 5 ฟีเจอร์ และช่องสุดท้ายเป็น label นะครับ บอกว่าเป็น normal traffic หรือเป็น DDoS traffic นะครับ ต่อมาเรามาดูฟีเจอร์ 5 ฟีเจอร์ที่เรายกตัวอย่างให้ดูกันไปนะครับ 1 ก็คือ number of new IP 2 number of new flow entry 3 standard deviation of flow packet 4 standard deviation of flow byte 5 ratio of pair flow entry ฟีเจอร์แรกนะครับ number of new IP นะครับ ผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ pseudo code จะอยู่ทางขวามือนะครับ ข้อมูลที่ใช้ใน flow table นะครับ ก็จะเป็น source IP address นะครับ เหมือนเป็นการหาจำนวน IP ที่เพิ่มขึ้นของ flow ก่อนหน้านะครับ สูตรนะครับ ผลรวมของ flow ปัจจุบันนะครับ ลบผลรวมของ flow ก่อนหน้านะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ณ เวลาปัจจุบันนะครับ มีจำนวน 20 IP นะครับ 5 วิก่อนหน้ามีจำนวน 10 IP นะครับ โดยปัจจุบันนะครับ ต้องเป็น IP ที่ไม่ซ้ำนะครับ สูตรก็จะเป็น 20 ลบ 10 นะครับ number of new IP ก็จะเป็น 10 นะครับ โดยถ้าเป็น traffic ปกติค่านี้จะไม่สูงนะครับ แต่ถ้าเป็นการโจมตีนะครับ ค่านี้จะสูงเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะว่ามีจำนวน IP เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ต่อมานะครับ number of new flow entry นะครับ เป็นการหาจำนวน flow ที่เพิ่มขึ้นในเครือข่ายนะครับ จะคล้ายๆกับ number of new IP นะครับ แต่ข้อมูลที่ใช้จะเป็นจำนวน flow table นะครับ สูตรก็จะเป็นผลรวมของ flow ปัจจุบันลบผลรวมของ flow ก่อนหน้านะครับ ตัวอย่างนะครับ ณ เวลาปัจจุบันมีจำนวน 20 flow นะครับ 5 วิที่แล้วมีจำนวน 10 flow นะครับ number of new flow entry ก็จะเป็น 20 ลบ 10 นะครับ ถ้าเป็น traffic ปกติค่านี้ก็จะไม่สูงมากเช่นกันนะครับ แต่ถ้าเป็นการโจมตีค่านี้จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามีจำนวน IP ใหม่ๆนำมาสร้าง flow นะครับ ต่อมา Standard Deviation of Flow Packet นะครับ ข้อมูลที่ใช้ก็จะเป็นจำนวน packet นะครับ เป็นการหาค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของจำนวน packet ในทางสถิตินะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เราจะดึงจำนวน packet แต่ละ flow ณเวลาปัจจุบันนะครับ สมมุติแต่ละ flow มีจำนวน 20 40 30 50 นะครับ เราจะนำไปลบกับ 5 วิที่แล้วนะครับ ก็คือ 10 20 10 30 นะครับ จากนั้นนะครับเราค่อยมาหา Standard Deviation of Flow Packet นะครับ ถ้าเป็น traffic ปกติค่านี้จะสูงนะครับ เพราะว่ามีการส่งข้อมูลกันผ่าน flow table ตลอดเวลานะครับ แต่ถ้าเป็น traffic ที่เป็นการโจมตีค่านี้จะเป็นศูนย์หรือน้อยๆนะครับ เพราะว่าตัว Real Controller จะนำ packet ไปสร้าง flow table นะครับ แล้วก็จะไม่มีการส่งข้อมูลมาใน flow เดิมอีกนะครับ เพราะว่า IP เป็น IP ที่ปลอมขึ้นมานะครับ ต่อมา Standard Deviation of Flow Byte นะครับ ข้อมูลที่ใช้ก็จะเป็นจำนวนไบต์จะคล้ายๆ Standard Deviation of Flow Packet นะครับ โดยยกตัวอย่างนะครับ เราจะดึงจำนวนไบต์แต่ละ flow ณเวลาปัจจุบันนะครับ สมมุติ 200 400 300 500 นะครับ 5 วิที่แล้วมี 100 200 100 300 นะครับ เราจะนำมาลบกันนะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการหา Standard Deviation นะครับ โดยค่านี้นะครับ ถ้าเป็น traffic ปกตินะครับ ค่านี้จะสูงนะครับ เพราะว่ามีการส่งข้อมูลกันผ่าน flow table ตลอดนะครับ แต่ถ้าเป็น traffic ที่เป็นการโจมตีค่านี้จะน้อยๆ หรือใกล้ๆศูนย์นะครับ เพราะว่า IP ที่ส่งมานะครับ เป็น IP ที่ถูกปลอมขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับ ratio of pair flow entry นะครับ เหมือนเป็นการหาคู่ IP ที่มี reverse flow นะครับ สมมุติว่าถ้ามีการส่งข้อมูลระหว่าง H1 ไปหา H2 นะครับ จะต้องมี flow ของ H2 ต่อกลับมากับ H1 นะครับ เราจะเรียกว่า interact flow นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ flow 1 กับ flow ที่ 2 ก็คือ 10.0.0.1 ส่งข้อมูลไปหา 10.0.0.2 นะครับ flow ที่ 2 ตอบกลับมา 10.0.0.2 นะครับ ไปหา 10.0.0.1 2 flow นี้เราจะเรียก interact flow นะครับ จากณเวลาปัจจุบันนะครับ จากสูตรก็จะเป็น interact flow หารจำนวน flow ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็น 2 หาร 2 จะเท่ากับ 1 นะครับ เมื่อ 5 วิถัดมานะครับ มี flow ที่ 3 กับ flow ที่ 4 เพิ่มมานะครับ แต่ flow นี้ไม่ได้เป็น interact กันนะครับ เพราะฉะนั้นตอนคำนวณณเวลา 5 วิต่อมานะครับ ก็จะเป็น 2 หาร 4 นะครับ ก็จะเท่ากับ 0.5 นะครับ ถ้าเป็น best case นะครับ ค่านี้ก็จะเป็น 1 นะครับ แต่ถ้าเป็นในสถานการณ์ที่มีเครือข่ายเยอะนะครับ ก็อาจจะไม่ถึงนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็น packet ที่มี UDP ด้วยนะครับ ก็อาจจะไม่มีการตอบกลับนะครับ ถ้าเป็น traffic ปกติค่านี้ก็จะอยู่ช่วงประมาณ 0.5 ถึง 1 นะครับ แต่ถ้าเป็น traffic ที่เป็นการโจมตีค่านี้ก็จะลดลงมาเรื่อยๆนะครับ
อัลกอริทึม Machine Learning ที่เลือกใช้นะครับ ในการพัฒนา Machine Learning นะครับ มีมากมายหลายอัลกอริทึมให้เลือกใช้ครับ โดยในการพัฒนาครั้งนี้เราได้ทำการเลือกอัลกอริทึม Support Vector Machine ครับ มาใช้ในการแยกประเภท traffic ในครั้งนี้ โดยจะทำการแยกประเภท traffic ระหว่าง normal traffic นะครับ หรือ traffic ธรรมดา และ attack traffic ครับ หรือ traffic ที่เป็นการโจมตีครับ โดยเหตุผลที่เราใช้ SVM นะครับ คือ SVM ครับ เป็นอัลกอริทึมแบบ Supervised Learning หรือการเรียนรู้แบบมีผู้สอนที่อยู่ในประเภท Classification ซึ่งจะใช้ในการแบ่งประเภทข้อมูลออกเป็น 2 กลุ่มครับตรงกับตามจุดประสงค์ของเรานะครับ ที่ต้องการให้แบ่งข้อมูลออกเป็น 2 กลุ่มครับ คือ normal และ attack ครับ อีกทั้ง SVM นั้นยังเป็นอัลกอริทึมที่เหมาะกับการสร้างโมเดลที่มีหลายฟีเจอร์ครับ และใช้จำนวนข้อมูลไม่มากครับ โดยหลักการจำแนกข้อมูลของ SVM นะครับ จะทำการหาค่าสัมประสิทธิ์ของสมการ เพื่อสร้างเส้นที่จำแนกข้อมูลออกเป็น 2 กลุ่มครับ เส้นนี้เรียกว่า Hyperplane ครับ โดยในแต่ละกลุ่มชุดข้อมูลนะครับ จะสามารถมีได้หลาย Hyperplane ครับ ที่สามารถแบ่งแยกข้อมูลออกเป็น 2 กลุ่ม ตามรูปด้านซ้ายนะครับ ซึ่ง SVM นะครับ ก็จะทำการคำนวณเพื่อเลือกเส้นที่ดีที่สุดออกมา โดยเส้นที่ดีที่สุดนะครับ คือเส้นที่มีค่าระยะห่างมากที่สุด ระหว่างเส้นแบ่งกับข้อมูลที่ใกล้เคียงที่สุดของทั้งสองฝั่งครับ โดยจะเรียกค่านั้นว่า maximum margin นะครับ ดังรูปด้านขวาครับ โดยเราใช้ข้อมูลในการพัฒนาโมเดล Machine Learning นี้นะครับ ทั้งหมด 10,031 ข้อมูลครับ ที่ได้จากฟังก์ชันการเก็บข้อมูลของระบบ โดยจะแบ่งเป็น train 70%และ test อีก 30%ครับ
ต่อมามาดูฟังก์ชันที่ 2 นะครับ การตรวจจับ โดย Input ของฟังก์ชันนี้ก็จะเป็นไฟล์ resource.csv หรือก็คือข้อมูลจากฟังก์ชันแรก และ Output ก็จะเป็น prediction result ว่าเป็น normal traffic หรือเป็น attack traffic ครับ โดย flow ขั้นตอนการตรวจจับนะครับ ขั้นแรกจะทำการ train โมเดลด้วย resource.csv นะครับ หลังจากนั้นตัวระบบจะทำการดึงข้อมูลจาก flow table แล้วมาคำนวณฟีเจอร์นะครับ หลังจากนั้นจะส่งให้ตัวโมเดล SVM หลังจากนั้นตัว SVM จะส่ง prediction result ออกมานะครับว่าเป็น normal traffic หรือเป็น attack traffic นะครับ หลังจากนั้นก็จะโชว์ผลลัพธ์ออกมาครับ อันนี้ก็เป็นรูปผลลัพธ์ของการตรวจจับนะครับ หรือก็คือ output ของระบบตรวจจับนั่นเอง ก็คือเป็นจะบอกว่าเป็น normal traffic นะครับ หรือว่าเป็นการ DDoS detect ก็คือเป็นการโจมตีนะครับ ต่อมาระบบที่ 3 การแจ้งเตือน Input ของระบบแจ้งเตือนก็จะเป็น prediction result จากระบบตรวจจับ ส่วน output ของระบบแจ้งเตือนก็จะเป็นการ alert ไปที่ Line และ Gmail การแจ้งเตือน 1. ทาง Line ในการสร้างการแจ้งเตือนจะใช้ library request ของ Python และ token ของ Line Notify เพื่อใช้ในการส่งการแจ้งเตือนมายังผู้ดูแลระบบ 2. Gmail จะใช้ Yagmail Library เป็น library request ของ Python เข้าถึง Gmail โดยจะต้องเปิดโหมด Developer ในตัว Gmail ก่อน เพื่อให้ตัว library สามารถส่งการแจ้งเตือนมายังผู้ดูแลระบบได้ โดยโปรโตคอลที่ใช้จะเป็น SMTP Flow การแจ้งเตือน หลังจากได้ prediction result ว่าเป็น normal traffic หรือเป็น attack ถ้าเป็น attack ตัวระบบก็จะทำการ alert ไปที่ Line แล้วก็ alert ไปที่ตัว Gmail นี่ก็เป็นรูปการแจ้งเตือน หรือว่าเป็น output ของระบบแจ้งเตือน รูปทางซ้ายก็จะเป็นการแจ้งเตือนทาง LINE รูปทางขวาก็จะเป็นการแจ้งเตือนไปที่ตัว Gmail ฟังก์ชันที่ 4 การป้องกัน โดย Input ของฟังก์ชันการป้องกันก็จะเป็น prediction result จากฟังก์ชันที่ 2 และ Output ก็จะเป็นการบล็อกพอร์ตและการลบ flow attack ทั้งหมด การบล็อกและการลบ attack flow นะครับ เมื่อเกิดการโจมตีเกิดขึ้นนะครับ ตัวระบบจะเช็ค IP จากพอร์ตนะครับ ว่ามี IP จากพอร์ตไหนนะครับ ไม่ได้อยู่ในเครือข่ายนะครับ จากการทำ IP port mapping table นะครับ การทำ IP port mapping table นะครับ จะใช้โปรโตคอล ARP ในการสร้างขึ้นมานะครับ ถ้ามี IP แปลกปลอมมาจากพอร์ตไหนนะครับ เราจะทำการบล็อกพอร์ตนั้นนะครับ แล้วทำการลบ IP ที่ไม่ได้อยู่ในเครือข่าย โดยการอ้างอิงจากตัว mapping table นะครับ รูปตัวอย่างด้านล่างนะครับ ก็คือรูป IP port mapping table ในตัว Real Controller นะครับ จากรูปจะสังเกตว่าพอร์ต1นะครับ map ไว้กับ 10.1.1.1 นะครับ เมื่อมีการโจมตีเกิดขึ้นนะครับ ถ้าไม่ใช่ IP 10.1.1 เข้ามาทางพอร์ต 1 นะครับ เราก็จะคิดไปเลยว่ามีการโจมตีมาจากพอร์ต 1 นะครับ เราจะทำการบล็อกพอร์ต 1 นะครับ เรามาดูflow การป้องกันกันนะครับ เมื่อมี DDoS attack เกิดขึ้นนะครับ ตัวระบบนะครับจะดู source IP packet ที่เข้ามาในเครือข่ายนะครับ ว่ามีใน mapping table ไหมนะครับ ถ้า source IP ของ packet ไหนนะครับ ไม่ได้อยู่ใน mapping table นะครับ ระบบจะทำการบล็อกพอร์ตที่ packet เข้ามานะครับ โดยการ drop packet จากพอร์ตนั้นทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทำการลบ flow นะครับ ที่ IP ไม่ได้อยู่ใน mapping table นะครับ ตัว Real Controller นะครับจะทำการส่ง OpenFlow Message ไปนะครับ ว่าให้ทำการ drop packet จากพอร์ตไหนนะครับ แล้วก็ทำการลบ flow ไหนนะครับ จากรูปตัวอย่างด้านล่างนะครับ เป็น flow การสั่ง drop packet จากพอร์ต 1 และพอร์ต 2 นะครับ สังเกต action เท่ากับ drop นะครับ แล้วก็ priority 100 ก็คือเป็นกฎนะครับ เป็นกฎที่สำคัญนะครับ ว่าถ้ามี packet มาจากพอร์ต 2 นะครับ ก็ให้ทำการ drop เลยครับ ไม่ต้องไปดูกฎตัวอื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นรูป flow ที่มีการโจมตีนะครับ จะสังเกต IP เป็น IP ที่ทำการสุ่มขึ้นมานะครับ ทางขวาก็คือเป็น flow โจมตีที่ถูกลบเรียบร้อยแล้วครับ เหลือแต่ flow ที่อยู่ในเครือข่าย และนี่ก็เป็นรูปการป้องกันการโจมตีนะครับ หรือก็เป็น output ของระบบป้องกันนะครับ จากรูปด้านบนนะครับ มีการโจมตีจากพอร์ต 1 และพอร์ต 2 นะครับ รูปที่ 2 นะครับ ก็เป็นการ add flow เพื่อให้ drop packet จากพอร์ต 1 แล้วก็พอร์ต 2 นะครับ Topology ที่ใช้ในการทดลองครั้งนี้นะครับ มีสวิตช์จำนวน 1 ตัวนะครับ มี host ที่จำลองเป็นคอมทั้งหมด 9 ตัวนะครับ แล้วก็ host ที่จำลองเป็นเซิร์ฟเวอร์ 1 ตัวนะครับ รวมเป็นทั้งหมด 10 host นะครับ ต่อมามาดูการ demo ตัวระบบแล้วก็ดูผลลัพธ์กันครับ สวัสดีครับ ก็มาอยู่ในส่วนของการ demo ตัวระบบกันนะครับ หน้าจอทางขวานี้ก็เป็นหน้าจอของตัวระบบนะครับ ที่จะทำการดึงข้อมูลจาก Flow Table มาวิเคราะห์นะครับ ว่าเป็น normal traffic หรือเป็น attack traffic นะครับ จากปัจจุบันนะครับก็จะเห็นว่ายังเป็น normal traffic อยู่นะครับ เพราะว่ายังไม่มีการโจมตีใดๆเกิดขึ้นนะครับ ส่วนจอดำๆทางซ้ายก็เปรียบเสมือน host ที่ผมจะใช้ทดสอบในการโจมตีดูนะครับ ผมจะลองทำการโจมตีไปที่เครือข่ายดูนะครับ อันนี้ก็โจมตีไปที่เครือข่ายแล้วนะครับ ตัวเครือข่ายก็แจ้งมาว่ามี DDoS detect เกิดขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัวระบบก็จะทำการแจ้งไปที่ตัวของ Line Notify นะครับ แล้วก็แจ้งไปที่ตัวของ Gmail นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวของ Gmail ครับ ตัวระบบแจ้งมาว่ามีการโจมตีจากพอร์ต 1 แล้วก็พอร์ต 5 นะครับ จะสังเกตว่าทางซ้ายผมยังไม่ได้หยุดการโจมตีนะครับ แต่ตัว traffic ก็กลับมาเป็น normal traffic ได้นะครับ เพราะว่าตัวระบบนะครับมีการป้องกันการโจมตีนะครับ โดยการบล็อก packet จากพอร์ตที่มีการโจมตีนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการ drop packet ของพอร์ตที่มีการโจมตีนะครับ ก็คือ set action ให้ทำการ drop packet จากพอร์ตนั้นนะครับ ก็คือพอร์ต 1 แล้วก็พอร์ต 5 นะครับ hard timeout นะครับ 180 วินะครับ ผมเซตไปที่ 180 วินะครับ หลังจาก 180 วินะครับ พอร์ต 1 แล้วก็พอร์ต 5 ก็จะกลับมาทำงานได้ปกตินะครับ โดยผมจะลองทำการโจมตีเพิ่มไปที่พอร์ตอื่นดูนะครับ ผมลองเอาเป็นพอร์ต 7 ดูนะครับ ผมจะลองทำการโจมตีไปที่พอร์ต 7 ดูนะครับ อันนี้ผมก็ลองใช้ host 7 ในการโจมตีดูนะครับ จะสังเกตว่าระบบก็แจ้งว่ามี DDoS detect เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็จะทำการแจ้งไลน์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำการบล็อกพอร์ตได้เหมือนเดิมนะครับ ก็กลับมาเป็น normal traffic แล้ว อันนี้ก็เป็นการทดลองของตัวระบบนะครับ ขอบคุณครับ
ผลการทดสอบ ผลการทดสอบประสิทธิภาพของโมเดล ในการวัดประสิทธิภาพของโมเดลในครั้งนี้ เราจะใช้ตาราง Confusion Matrix ในการวัดประสิทธิภาพของโมเดล โดยจะใช้ข้อมูลทั้งหมด 30%นะครับ หรือ 3,010 ตัวอย่างของข้อมูลทั้งหมดที่ได้จากการเก็บข้อมูลในฟังก์ชันเก็บข้อมูล มาทำการทดสอบประสิทธิภาพในครั้งนี้ครับ โดยผลการทดสอบนะครับ มีค่าดังนี้ครับ True Positive เท่ากับ 1,519 หรือ 50.4651%ครับ True Negative เท่ากับ 1,489 หรือ 49.4684%ครับ False Positive เท่ากับ 1 หรือ 0.0033%ครับ False Negative เท่ากับ 1 หรือ 0.0033%ครับ โดยเมื่อนำค่าที่ได้จากตาราง Confusion Matrix นะครับ มาคำนวณหาค่า accuracy หรือค่าความแม่นยำของโมเดลนี้นะครับ จะอยู่ที่ 99.934% ครับ ซึ่งถือว่าเป็นค่าความแม่นยำที่สูงมากครับ ต่อมานะครับ ผลการทดสอบการทำงานของระบบ ในการทดสอบระบบครั้งนี้นะครับ เราจะใช้ topology เดียวกันกับฟังก์ชันการเก็บข้อมูล ที่ในช่วงแรกปล่อยให้ระบบทำงานตรวจจับ traffic ตามปกติครับ หลังจากนั้น 5 นาทีจะเริ่มทำการโจมตีไปยังเซิร์ฟเวอร์ โดยในขั้นตอนแรกเราจะทำการเปิดระบบตรวจจับให้ทำการตรวจจับ traffic ปกติ ซึ่งเป็นช่วงที่ยังไม่มีการโจมตี ระบบสามารถแยก traffic ปกติได้อย่างถูกต้อง โดยแสดงผลการตรวจจับออกมาเป็น normal traffic นะครับ ดังรูป และหลังจากนั้น 5 นาทีนะครับ จึงเริ่มทำการโจมตี โดยจะใช้เครื่อง H1 และ H2 นะครับ โจมตีไปยังเซิร์ฟเวอร์พร้อมๆกันครับ ระบบสามารถตรวจจับได้นะครับ ว่ามีการโจมตีเข้ามา และแสดงผลออกมาเป็น DDoS detected ครับ ดังรูปครับ ต่อมานะครับ หลังจากที่ระบบตรวจจับสามารถตรวจจับการโจมตีได้แล้ว ฟังก์ชันการแจ้งเตือนและการป้องกันก็จะทำงานต่อทันที โดยเริ่มจากการแจ้งเตือนนะครับ จะส่งข้อความแจ้งเตือนไปยังผู้ดูแลผ่านทาง LINE และ Gmail ครับ และระบบป้องกันก็จะทำงานโดยการบล็อกพอร์ตที่ถูกโจมตีโดยการ drop packet ทุกๆ packet นะครับที่มาจากพอร์ตที่เป็นการโจมตี และแสดงผลว่าบล็อกพอร์ตไหนไปครับ ดังรูปครับ โดยผลการทดสอบระบบครั้งนี้นะครับ ระบบของเรานั้นสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และถูกต้องในทุกๆฟังก์ชันครับ ต่อมานะครับหัวข้อสุดท้าย conclusion สรุปผลการดำเนินงาน โครงงานนี้เป็นการพัฒนาระบบตรวจจับการโจมตี DDoS ด้วยการแยกประเภทของ traffic จากการใช้ Machine Learning โดยจะมุ่งเน้นพัฒนาให้ระบบนั้นสามารถตรวจจับ แจ้งเตือน และป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับเซิร์ฟเวอร์ของผู้ใช้งาน ซึ่งระบบที่พัฒนามานี้มีความสามารถตรงตามวัตถุประสงค์คือ 1. สามารถตรวจจับ traffic ที่เป็นการโจมตีได้ดี และมีความแม่นยำสูง 2. หลังจากที่ตรวจจับการโจมตีได้แล้ว สามารถทำการแจ้งเตือนไปยังผู้ดูแลระบบได้โดยผ่าน 2 ช่องทางคือ LINE และ Gmail 3. มีการป้องกันการโจมตีหลังจากที่ตรวจพบคือทำการบล็อกพอร์ตที่ถูกโจมตี โดยภาพรวมแล้วระบบสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฟังก์ชันต่างๆ ในระบบทำงานตามลำดับที่ออกแบบไว้ ตรงตามวัตถุประสงค์ และมีความแม่นยำในการตรวจจับการโจมตีที่สูง ปัญหาที่พบ ในการพัฒนาโมเดล Machine Learning นั้น ยังใช้ข้อมูลหรือรูปแบบ topology ที่หลากหลายไม่มากพอ อาจทำให้เมื่อนำไปใช้ในสถานการณ์อื่น หรือรูปแบบอื่น หรือใช้งานจริงความแม่นยำหรือประสิทธิภาพของระบบอาจจะลดลง ข้อเสนอและแนวทางในการพัฒนาต่อในอนาคต 1. ปรับประสิทธิภาพของ Machine Learning ให้สามารถตรวจจับ traffic ได้หลากหลายมากขึ้น และมีความแม่นยำมากขึ้น 2. เพิ่มจำนวน controller และรูปแบบของ topology ในการทดสอบให้มากขึ้น เพื่อวัดประสิทธิภาพของระบบในสถานการณ์ที่หลากหลายและแม่นยำมากขึ้น 3. พัฒนาให้ระบบมีรูปแบบการใช้งานที่ง่ายและสะดวกมากขึ้น กลุ่มของกระผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ